ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะครับวันนี้ก็มาพบกับครูคิงอีกครั้งหนึ่งนะครับในทุกๆสัปดาห์ที่เราต้องเจอกันนะครับวันนี้ก็จะเข้ามาสู่ในเรื่องสุดท้ายของ ระบบหายใจ นะครับที่ครูคิงติดค้างไว้กับพวกเราอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือ การแลกเปลี่ยนแก๊ส นะครับทีนี้อวัยวะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สของระบบหายใจนั้น ก็จะมี ในส่วนของ หลอดลมขั้วปอด นะครับ แล้วก็ หลอดลมขั้วปอดเนี่ยจะอยู่ก็จะมีอยู่ทั้งปอดทั้งสองข้างก็คือจะเป็นทางแยกที่ จะให้อากาศเนี่ยไหลลงสู่ปอดทั้งสองข้างนะครับ และในส่วนของหลอดลมขั้วปอดนะครับก็จะแตกแขนงออกย่อยออกมาเป็นหลอดลม ฝอยนะครับทั่วปอดเลย นะครับ ในปลายสุดของหลอดลมฝอยก็จะมีถุงลมนะครับกระจายอยู่เต็มปอดนะครับ นะอัดแน่นอยู่เต็มปอดเลยนะครับถุงลมก็มีอยู่หลายล้านถุงนะครับ นะ และกระบวนการ <coughs> นะครับที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ เมื่อมีอากาศ นะครับไหลลงมาผ่านลงมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่จมูกนะครับไหลลงมาที่หลอดลมก็จะมาสู่ที่หลอดลมขั้วปอด นะครับ ต่อมาครับอย่างที่ครูคิงบอกเมื่อกี้ว่าอวัยวะต่อมาก็คือหลอดลมฝอยนะครับ อากาศก็จะไหลเข้าสู่หลอดลมฝอย นะครับ ปลายหลอดลมฝอยก็จะมีถุงลมอยู่ นะครับอากาศก็จะเข้ามาสู่ใน ถุงลม นะครับจะมีถุงลมอยู่ เข้าสู่ถุงลม และในบริเวณของถุงลมนั้นก็จะมีในส่วนของหลอดเลือดฝอยนะครับที่จะล้อมรอบ นะครับล้อมรอบอยู่เป็นส่วนที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในบริเวณนี้นะครับด้วยวิธีการแพร่เข้าสู่ กันนะครับ อา อากาศ จะไหลมาที่ถุงลม นะครับหลอดหลอดเลือดฝอยก็จะลำเลียงเม็ดเลือดดำที่มาจากหัวใจ นะครับ เลือดดำที่มาจากหัวใจ นะครับมาฟอกอากาศที่ปอดในบริเวณถุงลม นะครับก็จะเกิดการแพร่แก๊สออกซิเจนก็จะไหลลงเข้าสู่ เม็ดเลือดแดงนะครับส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะแพร่เข้าสู่ถุงลมแล้วก็ขับออกไปโดยการหายใจออก นะครับทีนี้ครูคิงก็จะมีคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับให้พวกเราดูในเรื่องของการแพร่แล้วก็การไหลเวียนของของของโลหิตนะครับ เมื่อมี เมื่อมีอากาศไหลเข้ามาหรือและก็ ในขณะเดียวกันก็จะมี เลือดเนี่ยที่มาจากหัวใจนะครับที่มาจากร่างกายไหลเข้าสู่หัวใจแล้วหัวใจก็บีบส่งมาฟอกที่ปอดนะครับ ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สในบริเวณถุงลมและหลอดเลือดฝอย นะครับด้วยวิธีการแพร่ นะครับออกซิเจนก็จะจับกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะครับแล้วพอได้รับ ออกซิเจนแล้วนะครับ หัวใจก็จะบีบ ส่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไปยังบริเวณอวัยวะเป้าหมายเนื้อเยื่อเป้าหมายต่างๆนะครับก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สอีกครั้งหนึ่งก็คือออกซิเจนก็จะไปเลี้ยงในส่วนของเนื้อเยื่อต่างๆนะครับแล้วก็เนื้อเยื่อก็จะขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่เม็ดเลือดต่อไปนะครับเมื่อ เข้าสู่เม็ดเลือดแล้วนะครับก็จะกลับเข้าสู่ หลอดเลือดดำแล้วก็ไหลเข้าสู่หัวใจ ไปขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในบริเวณ ถุงลมนะครับแล้วก็จะหายใจออก ก็ก็จะเกิดกระบวนการเนี้ยนะครับวนรอบไปทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าและออกเกิดขึ้นนะครับหายใจเข้าคือรับแก๊สออกซิเจน หายใจออกก็คือขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนอกร่างกายนะครับ นี่ก็คือกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับออกซิเจนเนี่ยแก๊สออกซิเจนต้องพูดถึงก่อนว่าเขาจะมีในส่วนของการนำไปหล่อเลี้ยงนะครับไปช่วยในกระบวนการเผาผลาญ นะครับแล้วก็ใช้พลังงานในส่วนนี้นะครับส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเป็นแก๊สที่ร่างกายนั้นขับออกมา หลังจากที่ ได้ดูดซึมแก๊สออกซิเจนเข้าไปแล้วขับออกมาก็จะไปมีการแลกเปลี่ยนแก๊สในบริเวณปอดนะครับหายใจเข้าเพื่อเอาออกซิเจนหายใจออกเพื่อขับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่นอกร่างกายก็เป็นของเสียชนิดหนึ่งที่ต้องขับออกนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูในส่วนของบริเวณที่เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สเกิดขึ้น นะครับ ถ้าเป็นแก๊สออกซิเจนก็จะเกิดขึ้นในบริเวณถุงลม นะครับ เกิดการแลกเปลี่ยนที่บริเวณถุงลมนะครับถ้าเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะเกิดการแลกเปลี่ยนในบริเวณเนื้อเยื่อเป้าหมาย นะครับที่ออกซิเจนส่งไปที่เลือดส่งไปหล่อเลี้ยงตรงนั้น นะครับ นี่ก็คือกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สทั้งหมด นะครับก็ขอให้ทุกคน ตั้งใจเรียนถ้าสงสัยก็ขึ้นไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่งในส่วนท้ายที่สุดก็ ในแต่ละสัปดาห์ที่เราเจอกันก็ต้องมีใบงาน นะครับใบงานเรื่องการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ ก็ ข้อหนึ่ง แก๊สที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้าง นะครับ ก็ดูเอาที่ในคลิปวิดีโอแล้วก็เอามาตอบคำถามในนี้นะครับสองคืออวัยวะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับมีชื่อว่าอะไรบ้าง นะครับแล้วก็สามคือบริเวณที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนั้นมีชื่อว่าอะไรบ้าง นะครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับนักเรียนครับ